ศัลยกรรมนะครับในภาคอีสานอยากให้พี่ดิวพาทัวร์
อ่า ได้นะครับ
เอากาแฟอะไรไหม
ได้หมดได้หมด
เอาเอาเอาอะไรโอ้ยรอปนะมึงเจอไหมบอกหญิงครับ
คือรอแถวมือนี้
พี่ดิวเชิญพี่ดิวก่อนเนาะ
ได้ครับ
ข้างบนเลยพี่น้อง แล้วสิมาปล่อยไข่
สีปอยวันนี้
แล้วสิมาปล่อยไข่
เดี๋ยวพี่ดิวขอตัวนะขอบคุณครับ
นานมาก
ได้ครับ
มามามา
ดิวไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
พี่ไม่เล่น TikTok พี่ไม่รู้หรอกค่ะ
Dew Teerapatt เหรอ
อ่า
พี่ไม่เล่น TikTok พี่ไม่รู้หรอกค่ะถ่ายถ่ายที่ไหนลูก
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มา
แม่เลยลูก
อ่า
ถ่ายรูปค่ะถ่าย
สวัสดีครับ
มามามา
แม่แม่แม่
มามาพี่ มาน้องก็รอละ
พี่แขกน้องเป็นตรงกลางจะได้ถ่ายรูป
ใช่ใช่มามา
อ่า
พี่แต๋วของมาพี่เบี้ยของมาก่อนค่ะ
ได้ไหม
ถือ
ถือตัวเนาะ มีมันมี
หมดนี้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวมอง
มามา
พี่อ้อเหรอคะ
อ้ออ้อเดินเข้าไปละ
แล้วหนูไม่เข้ามาด้วยอ่ะ นัดเข้ามาที่ลูกเข้ามากลุ่มกลุ่มนี้มาน้องเข้ามาเลยค่ะ
นัดเข้ามาลูกแมวลูก
แมวแมวมา
แมว
แมว
มา
มามาเราเอียงเอียงก็ได้แมวเราเอียงเอียงก็ได้
แมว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 
ได้หมด คนพี่ก็ได้
ต้องยืนต้องยืนบันไดข้างหลังไหมคะทาง
เลยเออ
TikTok
มานี่ป้ามานี่ป้ามาเนี่ย mini heart ไหมคะ mini heart ไหมคะ mini heart นอน
เออ
ขอบคุณค่ะเรียบร้อย
ครับ
จะออกตลาดเล่นไปบ้าง
แม่สบายดี แม่เข้าเฟรมก่อนน้องนิว
ช่วงนี้เออมันถ่าย
ตอนนี้นะครับอยู่กับแม่นกน้อยนะครับอีสานนะครับทุกคน
ไม่กล้าเข้าด้วยเลยสูง ตัวให้ฝั่งนู้นเลยครับ
อย่าลืมติดตามภาพยนตร์เราด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับ
ช่วงนี้ไม่ไปเข้าแม่
พี่ดิวมีฉากกับแม่นกน้อยด้วยนะ
นี่ครับกำลังการอยู่
ต้องรอติดตาม
วันนี้เราไปที่กัน
ได้
ต่อเนาะไปต่อ
happy ยิ่งใหญ่อลังการมากตอนนี้พี่ดิวอยู่กับหมอกรวินนะครับ เค อาร์ เอ็ม นะครับทุกคนใครที่อยากจะมาขอนแก่นนะครับก็ครบวงจรเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้านการศัลยกรรมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกคนอยากสวยอยากหล่อต้องมา เค อาร์ เอ็ม Hospital นะครับทุกคนบอกไว้เลยว่าปัวปังอลังการแน่นอนครับ
แม่ผมอะไรบ้าง
อ่า ปี
แขกเยอะมากเลย
แหก
น่าจะสถานที่น่าจะไม่พอ
แขกเยอะมากที่นี่มีสาม ครบวงจรพี่หมอทำคนเดียวเหรอ
มีทีมแพทย์
happy อ่าเดี๋ยวค่อย
ผู้ใหญ่บ้านเป็นไรยังไม่มา
ใช่เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปกัน
อ่าได้
คุณนะครับสามสองหนึ่ง
ครับ ครับ ยัง ครับ นี่นะครับ
เฮียหน่อยด้วยนะคะหมอลำไอดอลค่ะ บอสเฟรมนะคะ
นั่นไงคนอยู่ข้างหลังเลย
มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ
คุณปุ๋มดานิค่ะ เป็นเซตแรกนะคะ
ตรงนี้นะครับสาม